สวัสดีครับ ชื่อแม่หนูแดงพันธุมนะครับ ใช่ไหมแม่ จ้า อันนี้ก็แม่ป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ
โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดันจ้า
ก่อนหน้านี้นะครับก็ ประมาณเดือน 4 เดือน 5 เนาะแม่ก็ได้รับการผ่าตัดนะครับ ก็คือจะเป็นการผ่าตัดไต ตอนนี้ก็เหลือไตกี่ข้างแม่
ข้างเดียวจ้ะ
เหลือไตข้างเดียวเนาะแล้วก็เป็นเบาหวานเป็นความดันด้วย แล้วก็เป็นโรคหัวใจด้วยนะ แล้วก็นอนอยู่โรงพยาบาลประมาณ 2 เดือน ตอนนี้ออกมาประมาณเดือน 7 นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณ 6-7 เดือนละ แล้วก็ทาน UMI มาได้ประมาณ 3 เดือนนะแม่เนาะ3 เดือนนะครับ วันนี้ก็กินไปแล้ว2ซองไหนแม่ดูซิยกขึ้นมานี่ กินไปแล้ว2ซอง อันนี้ก็จะเป็น UMI นะครับที่แม่กินอยู่เนาะ สรุปแล้วจริงๆหมอก็จะให้ฟอกไตนะครับ ใช่ไหมแม่ คุณหมอว่ายังไงบ้างตอนไปหา
คุณหมอก็ให้ฟอกไตจ้ะ เรายังไม่พร้อม
เรายังไม่ฟอกไตเนาะ แต่เราก็อยากจะฟื้นฟูด้วย UMI ก่อน ซึ่งพอกินแล้วแม่รู้สึกยังไง
พอได้กิน UMI แล้วก็รู้สึกดีจ้ะ เรากินข้าวไม่ได้ แต่พอมากิน UMI ปุ๊บมันก็หายเหนื่อยมีกำลังมาจ้ะ
แล้ววันนี้ก็กินไปแล้ว2ซอง โอเค ก็จริงๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะที่เราจะได้แบบไม่ต้องฟอกไตกันนะจ๊ะ รสชาติมันเป็นยังไงนะแม่
รสชาติก็เปรี้ยวๆจ้ะ
กินแล้วสดชื่นใช่ไหม
จ้ะ
โอเค แล้วอยากกินต่อไปไหม
อยากจ้ะ
อยากกินต่อไปเนาะ เยี่ยมเยี่ยมมาก โอเค แล้วเดี๋ยวแม่ก็อีกตัวหนึ่งที่เพิ่งหมดไปอะไรนะแม่
ฮาร์ท
หาช่วยเรื่องอะไรนะ เรื่องหัวใจใช่ไหม
จ้ะ
heart แปลว่าหัวใจช่วยเรื่องหัวใจ หน้าตาแม่ก็สดชื่นขึ้นเนาะ วันนี้ก็เพิ่งไปหาหมอมาไปเจาะเลือดมา พวกค่าไตอะไรก็ดีขึ้นเนาะ ค่าของเสียใช่ไหมแม่ แต่เราก็ต้องยังไงนะ ควบคุมอาหารไหม
ควบคุมจ้ะ
ต้องควบคุมอาหารด้วย
คุมตลอดเลย
<laughs> ใช่ UMI ก็เป็นตัวหนึ่งที่เสริมขึ้นมาเนาะ แต่เราก็ต้องควบคุมอาหารด้วย
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.